สวัสดีครับผม lovewhatyoudo นะครับผม มาทำคลิปอันนี้นะฮะ ก็จะเป็นคลิปที่ว่า อัปเดตเลโก้นะครับอพอดีเขาเพิ่งส่งเมื่อกี้แล้วแกะไปแล้ว แต่ผมยังไม่แกะหมดเพราะว่าผมจะมาถ่ายคลิปเลยว่าดูไปพบเพื่อนๆว่าผมสั่งอะไรไป เพราะว่าผมก็ลืมเหมือนกันนะครับ มาเดี๋ยวมาเริ่มดูเลยครับก่อนไปดูครับฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวมา อ่าตัวนี้ราคา อ่าห้าสิบห้าบาทนะครับ อ่า ไม่แน่ใจว่าคือตัวอะไรนะครับมาเดี๋ยวแกะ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 เพิ่มก่อน อ่านี่นะฮะ โอ้ อ๋อจะเป็นเนมอร์กับอ่า ใครอะซูซานสตอมนะครับ Invisible Woman นั่นเองครับเป็นเวอร์ชั่นชุดสีขาวเป็น อ่าอะไรสักอย่างหนึ่งครับลืมชื่อไปแล้วนะฮะโอเคมาเดี๋ยวมาแกะ นะครับเป็นแบบนี้ คลิปนี้ไม่แกะนะครับเดี๋ยวไปรีวิวที่ช่อง It is My Lego นะครับนี่ครับเป็นประมาณนี้เนาะนี่โอเค โอเคก็คลิปนี้มีแค่นี้ครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ